ในส่วนของเทศบาลเมืองแม่เหียะหลังจากที่เรามอบโล่ดีเด่นให้กับคุณแม่ทุกชุมชนทุกครอบครัวห่วงระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ในปีนี้เราเห็นความสำคัญเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในชุมชนเนื่องจากคุณแม่บางท่านนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยหรือนะครับมีอายุที่ชรากาชรามาก หรือคุณแม่ที่จะต้องดูแลลูกนะครับหรือดูแล ครอบครัวที่ป่วยติดบ้านติดเตียงไม่แทบจะไม่มีเวลาที่จะมารับโล่ในพื้นที่ที่เราจัดงานปีนี้เราจึงเห็นความสำคัญลดความเหลื่อมล้ำโดยการจัดการมอบโล่ไปถึงนะครับทุกครอบครัวทุกครัวเรือนโดยเรานำคณะและทีมงานผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นและข้าราชการรวมถึงนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมอสมเครือข่ายต่างๆไปให้กำลังใจแม่นะครับปีนี้แล้วก็เป็นปีหนึ่งไปถือว่าเป็นปีพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะลดความเหลื่อมล้ำสร้างความสมบูรณ์สร้างความสุขให้กับเมืองแม่เหียะครับ
เด่นนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เจ้าเจ้ามีกำลังใจเนาะ
กินข้าวหรือยัง กินแล้วเนาะ
พูดสักหน่อยลองลองอวยพรแม่สักหน่อย
ปันป้อนเลย
ดีกับแม่ดีเด่นเฮาหน่อยเจ้า
อันนี้อันนี้สัญสัญญากันตลอด
สัญญา สัญญาไม่สายัน หน่อย
ลูกอยากบอกอะไรกับคุณแม่นะครับลุงจะให้กำลังใจ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะอยู่กับลูกไปนานๆนะแม่
ครับ
แล้วลูกขอเงินจากร้อย
น้อยโอเคมาเขาถึงเขาป้ายหน่อยเขาป้ายหน่อย
นั่งตัวตรงนั่งตัวตรง นั่งตัวตรง
กอดแม่กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยเออ
เอาข้างนี้เอาเอาอันนี้
มาพอเราออกมาออก
มอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป
คือกับคุณแม่ดีเด่นประจำปีของเรานะคะดูแลลูกสักดีขนาดเลย
กลับมาด่วนเลยเดี๋ยวจะไปถึงแล้ว มาด่วนเลยไม่ต้องซื้ออะไร
เขาก็ของน้อยๆของเทศบาล
นี่นะครับแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวขอตัวกันแน่เจ้าอันหลายปีนะเจ้า
มันเปิ้ลก็จะมาได้เตรียมอะไรอย่าง เปิ้ลก็มาได้เลย เอาไว้บ้านปีหน้าก็จะมาประชุม
คุณยายเข้าด้วยก็ได้นะคะ
สำคัญกับวันแม่นะครับ พาสมาชิกสภาทั้งหกคนมา แสดงความยินดีกับแม่ขอให้แม่มีความสุขความเจริญ
อ๋อแบบเป็นอย่างค่ะกลัวยุง
กลัวยุงเข้าจ้ะ
แบบแบบเป็นอย่างค่ะลุงเอาไว้เอาไว้ลุง
อันนี้ลุงวิงลุงวิง
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวมอบอันนี้ให้ลุงวิง
มันฮ้อนนะมันก็มันฮ้อนนะอย่างกับบัติดอ่ะ
ขอวิดีโอนะครับ
ท่าน
พร้อม
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะ ก็ยังไงไปแล้วก็ยังมาก็ยังมาเออ ได้ไหม
แม่คะวันนี้เทศบาลเมืองแม่เหียะนะเจ้านำโดยท่าน อองปยาศิริชัยนะคะท่าน ประเชิญท่านเลขาธวัชชัยท่านปลัดประสงค์นะคะแล้วก็ท่านสทจินตนาท่านสท
ชัยได้มา
แสดงความยินดีตัวนะเจ้า
แม่มองกล้องยิ้มหน่อยครับยิ้มได้นะ
ว่าปัจจัยว่าปัจจัย เอากันงง จะเอาบ้านหลังไหน
เราจึงงดการจัดรวมที่เทศบาล ก็คุณแม่ปีนี้ที่ได้รับ คุณแม่ที่ดูแลผู้ป่วยบ้างคุณแม่ที่ไม่สามารถเข้าไปเทศบาลบ้างเราจึง
อันนี้เปิ้นเป็นน้องแล้วเนี่ยเนาะน้องสาว อยู่ด้วยกันไม่น้อยแล้วเนาะ จ้ะ ลุงจีนมีบ้านเดี๋ยวจะเอามาแอวหาสักวันเนาะเออเออเดี๋ยวเอามานั่งอู้กันเออเออ
มองเพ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 ครับมองเพมองเพหน่อย
กำเดียวกำเดียวได้คิวละได้คิวค่ะละ เอานั่งนี่นั่งเลย
หมู่เราแค่สิบคน
นั่งเลย
หมู่เราสิบสิบ
กินข้าวนั่งๆเนาะยายเนาะกินข้าวนั่งๆไม่ได้ไข
ก็ไม่ได้ขึ้นน้องเนาะ เออคุณสอดท้องได้
ผู้ใหญ่บ้านจำหน้าได้เนาะ ท่านเลขาท่านอาจารย์ทวีชัยแล้วก็ท่านสทป้านอม ท่านสทสมนึก
มัดมือไปหมด
ท่านสทสมอาจท่านสทโจค่ะแล้วก็ท่านสทประเชิญ น้องอู้มานี่จำได้
ง่ายก็ได้ง่ายดีแล้วเคาะแสงมาพอดีเลยปักหัวเอา
ลอยแกลืมแก
นั่งนี่เลยเบรกหน้า
ทั้งผู้บริหารท่านนี้มาเยี่ยม
สวัสดีครับสวัสดี
แน่นอนวันนี้จากเทศบาลเมืองแม่เหียกับทางคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็สมาชิกสภาท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสมนะคะ มาเยี่ยม วันนี้เป็นของที่ระลึกวันเนื่องในวันแม่
สาธิจังจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ไปไทยแม่ก็แม่แม่ก็บ่ลืมมา
หมอหมอนี่ด้วยยาว
อันนี้ด้วย
วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ค่ะ
ขอภาพนิ่งนะครับ